สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Melo Top Up ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง UID ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย @melotopup นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย 100% ต้อง Melo Top Up นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับ
ตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ปิดเสียงเลยหล่อบาส <laughs> เสียงจานมอสเบามากอ่ะเอาจริง
ว่าผมจะไปกับอาจารย์
เฮ้ยมาเลยจานมาเลยมาเลย ไปไหนดีจานนำเลยอะบูมเมอร์ปรากฏว่าเขาเป็นผู้ชายจริงผมอยู่ในตำนานเคลงคลิปไหมครับตอนไหนครับเดี๋ยวพี่ว่าจะลงแบบเป็นวันละเกมละเดี๋ยวขอลงให้แบบว่ามันยอดวิวแบบคงที่ก่อนนะสำหรับ Minecraft เนี่ยเดี๋ยวรออาร์มว่างก่อนเพราะว่าอาร์มติดเรียนไง Minecraft คนเล่นแบบใน clan ก็ยังไม่มีไง
ผม
มันในคอมมาดีแชมป์
เอา
เดี๋ยวค่อยเล่นแบบพวก RV ก็ได้แชมป์เล่น
เชื่อมกันก็ได้
RV กับพี่ปะล่ะ
อ้าวก็ด่วนได้ก็เจอได้
ไม่พี่ชวนเล่นเก็บแต้มไม่ใช่แบบชวนดวลโอ้นี่ก็จะใส่อย่างเดียวเลยว่ะเฮ้ย โอ้ยแชมป์ไม่กดแขนพี่มาแต่ไหนเนี่ยจะใส่พี่แบบเอาอย่างเดียวเลยเหรอ
ก็เจอได้ เจ็บ
พี่ทำอะไรพี่เนาะทีเนาะ จริง
นี่นะการพอเรียนกลับเลย
โอ้ยใช่เปล่าเดี๋ยวหนูมานะโอเคครับ
เออ
ขอให้ลุงตกนะคะสู้ๆ
ซูเมอร์เก่ง
ขอให้ลุงตกนะคะสู้ๆโอ้โหอย่าหาว่ากันคลิปดองใช่ไหมดองมะม่วงเปล่าเออใช่ทุกคนอาจจะเห็นคลิปผมนะความจริงอ่ะมันอาจตั้งแต่ประมาณ 1 สัปดาห์ที่แล้วแล้วผมเพิ่งเอามาปล่อยนะเพราะว่าถ้าปล่อยลงวันเดียวเดี๋ยวมันจะไม่ได้นะทุกคนนะอย่าไปหาทำเด้อปล่อยลงวันเดียวเดี๋ยวมันจะเป็นวันละหู
ไปเลยตก ตก ตก เฮ้ยคน
หลายคลิปอ่ะ เดี๋ยวจะซื้อกีตาร์มาดีดกับแชมป์นะเดี๋ยวจะให้แชมป์สอนนะเดี๋ยวทุกคนรอฟังผมร้องเพลงให้แล้วกันนะ
เวลาพี่ลงคลิปแล้วพี่ลบ
ผมเนี่ยนักร้องเสียงเพอนะครับใครเห็นก็ต้องโอ้ย
นักร้องเสียงเพราะ
เพราะอะไรถึงร้อง <laughs> ตลกอีกแล้วเราชีมีตัวชุบกันที่เห็นปะ
ไม่เห็น
เออ ไม่มีรถอ่ะมันชุบทันอ่ะมันชุบทันเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวซีซั่นหน้าผมมาดันแกนนะใครที่จะเขาดาวมาเขาดาวด้วยกันนะครับ
ดาวหนึ่งพี่อุ้ม
มันตัวเดียวใช่ปะน่าจะตัวเดียวแหละ
สองตัวสองตัวสองตัว
พี่ขออีกตัวหนึ่งได้ปะล่ะแบบขอ step highlight ก่อนมีวอลอยู่ ขอได้เปล่า เออ นั่นแหละครับก็เป็นตามนั้นแหละฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมจะ ผมจะตาย ตายในปีไฟเอ้ย
อุ้ยมีตัว เอา สวยน้องสวย <laughs> มันต้องแบบนี้จริงไม่ต้องให้พี่ก็ได้ไม่เป็นไรพี่เข้าใจ พี่เข้าใจจริงๆ
ปกป้องพี่ไงกว่าพี่ตายไง
อ๋อกว่าพี่ตายกว่าพี่ตายพี่เข้าใจ
เขาอุตส่าห์ขอบคุณด้วย
ขอบคุณมากน้องชายไม่เหมือนแชมป์เลยว่ะ
อีกแล้วอ่ะ
เออเกิดเป็นแชมป์อะไรก็ผิดแอดไก่ไหนตัวนี้ด้วยครับได้เลยน้องชายเดี๋ยวพี่แอดไปนะเม้นไว้ในกลุ่มอ่ะ supporter ได้ไหมน้องชายเดี๋ยวพี่แอดไปลืมไปว่าในตังไม่มีวออ๋อผมเพิ่งมาครับสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยตัวไหน
ผมไม่มี
เฮ้ย
ผมไม่มี
เอาทีไม่บอกพี่อ่ะพี่มีเปลี่ยนอุ้ย อู้ อู้ชีต โอ้โหชิบหายแล้วน้อง
แม่เอาเงินมาหนูจะไปหาลุงอุ้ม
ไอพี่ ไม่ถึง
ไม่เอาเงินมาเดี๋ยวหนูจะไปหาลุงอุ้ม
เออ เจ็บ
ทีมีเหรียญป่าวะ
คุณจะได้ลูกอ่ะ
ไม่มี
เอ้าชิบหายละ
ทำแค่มื้อเดียวก็แบบเงินทองได้
ปลาเผาปลาเผา ปลา
โอ้แม่งคาพวกนี้สับโคตรไวเด้อคาเนี่ยเดี๋ยวจำไม่เลยน้องแชมป์สุดหล่อครับดึงพี่หน่อยครับ
เออพี่ไปทำคลิปรีวิว
อ๋อคามันสับเร็วใช่ปะ
ใช่พี่คามันปรับเร็วแต่
สวย
อัตราการกินกี่เปอร์เซ็นต์น่ะผมก็เลยสงสัยว่ามันกินอัตราการ
อยากให้พี่ได้ Booyah ได้เลยน้องชายไม่ได้ kill damage ก็ยังดีจริงๆเพื่อนๆครับใครที่แบบว่าเล่นเกมคนเดียวนะครับแล้วรู้สึกเหงานะครับวันนี้เนี่ยผมมีแอปมาแนะนำครับผมแอปนี้เลยครับแอป
ปรับไปว่า
On Mic นะครับผมมาดูนะครับว่าแอป On Mic เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมฟังก์ชันแรกนะครับก็จะเป็นการสร้างห้องในปุ่มเดียวนะครับสร้างห้องเล่นเกมกับเพื่อนในปุ่มเดียวนะครับสามารถหาเพื่อนใหม่นะครับมาเล่นเกมด้วยกันได้นะครับใช้งานง่ายครับมีคุณภาพเสียงสูงครับเวลาพูดคุยกันนี่เสียงคมชัดมากครับผมเพิ่มความสนุกในการเล่นเกมมากขึ้นนะครับผมฟังก์ชันต่อไปครับเป็นฟังก์ชันสร้างแฟนคลับครับผมตั้งชื่อของแฟนคลับนะครับแล้วก็ชวนผู้ชมเนี่ยมาค้นหานะครับมาเล่นเกมด้วยกันนะครับหรือว่าจะชวนมาพูดคุยนะครับแฟนคลับนะครับสามารถแชร์รูปภาพนะครับแชร์ข้อความอะไรต่างๆได้นะครับแบบว่าเล่นเกมกับไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบได้นะครับผมและวันที่ 18 เวลา 17 นาฬิกาเนี่ยผมก็จะสร้างห้องในแอป On Mic นะครับจะชวนเพื่อนๆนะครับที่ดูช่องอุ้มเมอร์นะครับมาเล่นเกมด้วยกันนะครับทั้งหมด 3 คนนะฮะจะแบก rank เต็มๆเลยนะครับผมประมาณ 30 นาทีนะครับไม่รู้ว่าจะแบกหรือว่าจะพาตกนะครับแต่ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับมาสนุกสนานกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับลิงก์เข้าห้องของผมนะครับผมและต้องบอกเลยนะครับแอป On Mic เนี่ยเป็นแอปที่โหลดฟรีครับผมไม่มีโฆษณานะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android iOS Web แล้วก็ PC นะครับผมและถ้าใครนะครับดาวน์โหลดมาและชื่นชอบนะครับสามารถบวก 5 ดาวให้เขาได้นะครับผมลิงก์โหลดแอป On Mic นะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมพากันไปโหลดเยอะๆนะครับแอปดีๆแบบนี้นะครับต้องไปโหลดกันแล้วแหละครับผมเวลาเล่นเกมนะครับจะได้ไม่เหงานะครับทุกคนครับ จะหากได้ฟังเพลงนี้กลับมาก่อนได้บ่
ไอ้เหี้ย เอ้ามันมีแต่
หูบ่หนอ
มันมีเรื่องคู่แต่มันเอายูซี่ยิงผม
เอ้า
ไม่ตาย
ก็เขากลัวแชมป์ตายไงเขาช่วยแชมป์มันหนาวจริงแชมป์ต้องขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอ้ยเป็นไงล่ะขอบคุณศัตรูมีที่เดียวนะครับในโลกพี่แบบไม่เขาดาวหรอกพวกพี่จะดันแกนพี่จะเป็น
เล่นเกม
top 1ซีซั่นหน้ามันถึงเวลาที่แบบแคนเมอร์เขาจะแบบมาเฉิดฉายแล้วครับแคนเมอร์จะมาแจ้งเกิดครับผมคือการแจ้งเกิดเนี่ยเราต้องไปแจ้งเกิดที่ทะเบียนใช่ปะแต่แคนเมอร์นี่แจ้งเกิดในเกมเลยมาตลกและตลกและหนึ่ง
เออเล่นขาย วิว
เสียงหล่อมากดูแต่ละครั้งจริงไหมเนี่ยแจ้งเกิดที่ศูนย์ติบัตร้องเพลง
น้อย เออนูเขามาดูสิ
เจอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนแชมป์ชอบ
จะพาไปดู จะเดินไป
ลุงนุ่มเห็นเก็บตัวไม่เก็บเหรียญไว้ชูเพื่อน
ตัวทิ้งที่ตกตั้งไปกับเธอ
ใช่หรอนี่ไงพี่ก็มาฆ่าแล้วก็มาเก็บเหรียญไงเนี่ยจะมาเก็บเหรียญน่ะ
ไม่รู้ก็ลง
คือมันเป็นแผนน้องๆต้องเข้าใจพี่นะครับ แบนอันนี้แบน
ไป
อุ้ยแชมป์เยอะมากน้องช่วยพี่หน่อย
เห็นหน้า
แชมป์ น้องเลิฟช่วยพี่หน่อย
หน้า แต่ช่วยตัวเองมากนะ
พี่จะตายพี่โดนถาโถม
ช่วยตัวเองเป็นไหม
พี่อุ้มรีวิวกล้วยด่างอีกมีใครจะซื้อปะ อุ้ย
ช่วยตัวเองเป็นไหม
แชมป์มี คลิปสอนปะพี่อยากดูว่ะ
คลิปสอนอะไร
เอ้า ก็สอนที่แชมป์บอกไง บินอันนี้บินจริงอย่าหาทำถ้าใครแบบว่าอยากจะสอบถามอะไรก็มาถามได้นะครับที่บริษัทเมอร์นะครับผมทักมาเลยบริษัทเมอร์จำกัดนะครับบริษัทตั้งอยู่ที่
ก็มีดอกเลย
Discord top donate ตังหมดไม่เป็นไรน้องหลามแค่นี้ก็เยอะแล้ว top 1ซีซั่นหน้าอาจจะไม่ใช่ IC Max เอ้ยผมว่าน่าจะใช่เหมือนเดิมแหละเพราะว่าคนใน clan ที่ไปอ่ะมือถือก็ตึงนะ ตายแล้วแม่นางเฉียงตู มีกลัวผัววะซ่าน
เย่
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
โนมาก
ทำไมไม่มีเอาทีดึงกันเหรอมีคนดึงกันนะทีเห็นปะ สวยเพื่อนผมคนนั้นเพื่อนผมจานมอสแบบจานมอสเพื่อนผมเอาปากกามาวงเลยที่หนึ่งเลย ดาว ดาว
วิ่งมา
ตายสามเอาหมดเลย ทำไมมีคนจะไปถมจานมอสวะ
ทำไมไม่มีคนเลยวะ
จานมอสตุย <laughs> อีกสักหน่อยตุยจริง <laughs> มาช้าหน่อยไม่เป็นไรครับฝากกดแล้วก็แชร์ผมด้วยนะเจอชอบฉันตรงไหน
เอาโดนนั่นน่ะ แตก
แตกสองมาดิจานมอสมีตัวไปถมจานมอสอ่ะอุ้ยไอตัวนี้มันตึงแล้วเนี่ยไอตัวที่เล่นคาเมื่อกี้ที่ยิงผมอ่ะ
แอร์ดรอปนี้มีก่อน
หน้าหลังไพ่
มันแบบไม่ใช่มนุษย์เว้ย
ทีลอยไปเก็บศพ
จานมอสมันมีตัวอยู่นะอยู่ในบาซิเลีย
ไป ก็ได้เลย
จานมอสระวังจาน
บอกเลยว่า
เดี๋ยวผมคบช่วยมันมีตัวอีกนะระวังนะพอดีเป็นห่วงผมไม่ได้เป็นหมอนะบอกไว้ก่อน
ทีไหวน้องมันไม่อยู่ศพ
ไม่แต่มันเอาตัวไป
นี่ ลุงกาจะแฮกเลยเหรอใช่จะเป็นแฮกเกอร์เดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้กับเพลงเอาปากกามาวงพันฟังทุกเพลงเลยเอ้ยใช่ปะพอนะ
ไม่เห็น
เดี๋ยวพี่ทิ้งไอ้วอให้
พอฟังเรื่อยๆแล้วก็เบื่อเบื่อเบื่อนายกอะแม่งอยู่ตั้งแต่หลายเดือนแล้วจริง
ฟาร์มในบ้านสองหลังนี้ก็ได้
เคยขึ้นแกนยังเคยขึ้นแค่10 นาทีครับผม
มาสกีก็ยังใครแบกใครแบกพูดดิใครแบกตอนนั้นนะ
แชมป์ไก่แบกผมครับตอนนั้นอะผมยอมรับเลย ถึงแชมป์จะไก่แต่แชมป์ก็แบกผมได้อันนี้ผมไม่ปฏิเสธนะ <laughs> ลุงก็เป็นคนภาคอะไรครับภาคอีสานครับ
ทอทหารไม่แต่คูอปะโดนดตังไม่เคยหมดบัญชี
ตัวฝากเมียพี่อยากเข้า
โอ้ยเยสจานมอนมีตัวบอกกันจานมอนเห็นปะ ด้านหน้าเลยตรงไอวอลแบบเกลื่อนเลยอะตรงนั้นแหละจานฉันชอบเธอตรงไหนให้เอาปากกามาวง
มา พระเจ้า
ส่วนฉันชอบเธอตรงนี้เพียงตรงที่ตาทุบตรง จานมันเข้ามาแล้วจานอยู่หน้าวงเห็นปะเห็นปะเห็นปะไอวอลเออเอามันให้หมดเลยพวกนั้นอโปอปัจเยอปติเจเจนาง
ก็ตายแบบไม่ปกติ
เตาหลามสวัสดีสองคนดูด้วยครับมี Free Fire แค่นั้นแหละ ด้านหน้าผมมี
ไม่ใช่แบบที่อย่างหนักที่เราเนี่ยซีซีเนี่ย
ไม่ใช่มันคนละตี้มันมีหลายตี้อยู่ทีด้านหน้ามีที จานมอสมันอยู่รถคูโบต้าจานมันจะไปไหนนะ อุ้ย ชิบหายโดนหนักหน้าวงทีมันมี4ตัว
เขาอยู่กันคนละฟ้า
โอเคพี่ ครับไปกำลังไป
ฮึบ มาดีมาดีน้อง
เย่ใต้หนึ่ง
เดี๋ยวแล้วพี่จำเข้าหัวไปแล้วเข้าหัวไปแล้ว
มาดีน้อง
ทำไม
นาว มาดีน้อง
ตาย 15
เดี๋ยวได้มาแล้วเดี๋ยวได้มาแล้วเดี๋ยวได้มาแล้ว
เอา หมดแล้วเหรอวะ ฉันชอบเธอตรงไหนให้เอาบ้างกะ พี่ดงหนักหน้าวง
หาคู่
อุ้ยมีตัว
ดีน้องเลิฟเหี้ย
เอาชนะสวยเอาไม่ชนะนี่หว่า
เอาตัวหนึ่งเอา ตัวหนึ่ง
เอาแชมป์ตายนี่หว่า หรือว่าแชมป์ไม่ตายมันซ้ำแชมป์ไม่ออกมันเกินไปเปล่าทำไมต้องซ้ำน้องผมวะเดี๋ยวผมไปดึงแป๊บนึงนะ คนนี้แบบ น้องไม่รักไง
ยังจะดึงอีกเลยเล่นไปเถอะ
จริง <laughs> เอา พี่รีโลหัดได้ไหมครับซื้อโดน ไม่ดัก stream พี่วินหรอครับเอาพี่จะไปดัก stream พี่วินทำไม เอาไปเลย1 dislike ฮ่าโอ้ใจร้ายอ่ะขอให้คนดูถึง10 ล้านนะครับขอบคุณครับ
ว้าว